แตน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  สวัสดีครับ อันนี้คือบรรยากาศ ยามตอนมาไงมาเจ้านะครับ ที่ คลองแม่สุขนะครับเด้อ บรรยากาศเหมาะขนาดครับ แต่คืนนี้ ฝนตกเนาะ นะครับหลังจากตีหน้าฮ้อนมันฮ้อนขนาดนัก ตอนนี้ก็ เข้ามาเดือนพฤษภาคมแล้วครับ ตอนนี้ปีหกเจ็ดอยู่เนอะ <laughs> โอ้อันนี้เป็นปลูกผักครับข้างคลอง ตอนนี้ครับฝนเริ่มตกมาแล้วโอ้พอดอยปุ่นครับ นะ ดอยดอยหลวงครับ เด้อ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 ไอนะครับไอหมอกขึ้นละ นะครับ เจ้านี่ก็เลยย่างมาแอวตีคลองแม่สุก นะครับอยู่บ้านแม่สุก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาครับนี่ อันนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของ จังหวัดพะเยานะครับ ก็ทำการเปิดคลอง ไปเรียบร้อยครับตอนวันที่สิบสามเมษายนนี่ ก็กำลังเริ่มต้นอยู่ครับนะก็ไม่ก็กำลังปลูกอยู่ นะ อันนี้ก็บ้านเรือนของ อ่าเจ้าบ้าน แม่สุขนะครับ บรรยากาศเงียบสงบครับ นะ มีวิถีชีวิตของ อ่าพี่น้องเจ้าบ้านบ้านเฮาเนาะตอนนี้จะเข้าหน้าฝนละก็ เริ่มนะครับ ไปสวนไปโต่งแล้วครับนะมีรถไถรถอีแตนนะครับแว่นๆอยู่แถวนี้นะครับ นะมันในบรรยากาศดีนะครับ ความยาวของคลองนี่ก็ ประมาณแปดร้อยกว่าเมตรครับ ตะกี้นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ ที่ผมย่างไหมนะ อันนี้อยู่ตรงในหมู่บ้านครับ อันนี้จะย่างออกมาทางทิศตะวันตกนะออกมาตั้งนอกหมู่บ้าน จุดเด่นของคลองนี่ก็ มันจะเป็นลักษณะแบบ โก้งนะครับโก้งงามนะโอ้ไส้โก้งดีขนาดนัก <laughs> อ่า มีหลายตีครับ นี่นั่นเป็นว่าฮะไผ่มาฮะนี่ โอ้อันนี้ตูบน้อยเฮ้ย นี่ คลองแม่สุข อันนี้ล้านอย่างฮะ เปิดเปิดเลยเนาะ อ่ามีนักดนตรีด้วยครับมีเล่นดนตรีด้วย <laughs> อ่า มานี่ครับ ข้ามสะพานไม้ไผ่ โอ้โห อันนี้แต่คืนฝนตกครับน้ำเลยขุ่นไปหน่อยเดี๋ยวรอหน้าฝนนี้ครับน้ำมันจะใสละสวยงาม โอ้เจ้าบ้านครับสวัสดีครับมา คนว่า สวัสดีครับ ไผ่ให้ นี่ครับ น่าได้ มีโก้งด้วยนะครับเล่นโก้งด้วย นี่มุมนี้เหมาะครับอ๋อ โก้งสลับซับซ้อน เข้าท่าเข้าท่า ก็ตอนเอ่อตอนนี้ก็ เริ่มต้นนี่นะครับก็ไปเรื่อยๆเนาะก็มีร้าน อ่าร้าน ส้มตำอ่า มี เห็นก็ ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวนะครับ อ่าข้าวซอยน้ำเงี้ยว นะครับเปิดกำลังเริ่มแล้วก็มี วันศุกร์ก็มีตลาดนัด ถนนคนเดินนะครับ เดี๋ยวก็จะมีไปเรื่อยๆครับนะกับโปรดติดตามกันต่อไป สวัสดีครับ กี่ข้าวไงแล้วครับ <laughs> มาแอร์ถ่ายรูปครับ โอ้ถ้าน้ำใสๆให้มันน้อยหน้าฝนน้ำนักๆเลยนะ โอ้จะเหมาะครับ เปิ้นก็จะมีงานมีกิจกรรมอย่างต่างๆครับ เนาะตอนนี้เปิ้นก็เริ่มปรึกษาหารือเริ่มอู้กันไป นะครับ ถ้าว่าลงตัวนี่ก็จะม่วนนะอ่าม่วนขนาดงามนะครับนี่ก็ไม่ ตั้งหลายก็เริ่มปลูกครับ มาทางเพ นี่ครับ ไปอยู่นี่ คลองแม่สุข ม่วนใจติดสุดแล้วเมื่อแขกแก้วมาแอว โก้งนี่งามครับหลังบ้านนี่นะ อ่าเป็นโก้งคล้ายๆแบบเกือกม้า นี่นี่เห็นมุมหนึ่งครับที่อาจจะเคยหัน ในรูปถ่ายต่างๆครับตอนแมลงจะงามครับตอนนี้นะ แดดจะส่องมาตั้งนี่เนาะอ่าโอ้โหงามครับเดี๋ยวตรงนี้ อันนี้เป็นตีเป็นวาดรูปกัน โอ้มีน้ำพุด้วยนะครับอันนี้จะเปิดช่วงมีงานเนาะ มีตลาดนัด มีภาพวาด เออน่าจะเป็นกวานพะเยาหรือเปล่าครับ ว้าวแมวเหมียว สวัสดีครับอุ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
กินข้าวง่ายแล้วครับ
กินแล้ว
นี่โอ้บรรยากาศดีเนาะ
อ่าดีฝนตกทั้งคืนคืนนี้ดีจริงๆน้ำเหมาะ
อะไรครับน่าเหมาะดีเนาะ โอ้ยถูกใจครับฝนตกเมื่อคืนนี่นะ
อ่าใช่สิ
อันนี้
หนัก
เรือ
เรือ
เรือนกยูง
จ้า
เรือประจำจังหวัดพะเยาครับ
อ๋อ
นี่บรรดาเด็กๆครับเด็กๆมาวาดรูปเล่นกัน แล้วก็จะมีขึ้นไปครับขึ้นไปแหมประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ อันนี้เป็น สถานที่พักผ่อน <laughs> ต่อไปก็มีร้านค้าอย่างต่างๆในนี้นะครับ นี่ อันนี้ที่วาดภาพ โอ้มีแขกมาเที่ยวครับ โอ้โห นี่นี่โค้งนี้ก็สวยครับ โอ้มีแขกมาเที่ยวครับ เขามาจากไหนกัน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นี่ครับ <laughs> อันนี้แม่เลี้ยงครับแม่เลี้ยง ฟาร์มปูนัดพักนะครับ ก็เอาไว้ติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับเนอะสวัสดีครับ